ข้อ สามสิบหก เขาให้ลำดับเลขคณิตมีผลบวก สิบ พจน์แรกเท่ากับเท่านี้นะ ก็ผลบวกของลำดับเลขคณิตเนี่ยมันจะมีสูตรหาอยู่สองสูตร แต่ในกรณีที่เราไม่รู้พจน์สุดท้ายเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้นะ ก็แปลว่าถ้าแทน n เท่ากับ สิบ ลงไปในสูตรเนี้ยจะได้ตัวนี้เท่ากับ สองร้อยห้า ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ สิบ ส่วนสองเนี่ยจะได้ ห้า ตัดกับฝั่งนี้ก็จะเหลือ สี่สิบเอ็ด นะ แล้วตัวนี้ลบกันก็จะได้เท่านี้นะ แล้วถัดมาเขาบอกว่าผลบวก สิบ พจน์ถัดไปเนี่ยเท่ากับเท่านี้ ก็เนื่องจากสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรสำหรับหาผลบวก n พจน์แรก ก็ถ้า สิบ พจน์แรกได้เท่านี้ แล้ว สิบ พจน์ถัดไปได้เท่านี้ ก็แปลว่า ยี่สิบ พจน์แรกเนี่ยจะมีผลบวกเท่ากับ สอง ตัวนี้บวกกันนะ ก็ สอง ตัวนี้บวกกันเนี่ยจะได้เท่านี้ ก็แปลว่าถ้าแทน n เท่ากับ ยี่สิบ ลงไปในสูตรนี้จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสิบ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ ยี่สิบ ตัดกับ สอง เนี่ยจะได้ สิบ แล้วก็ตัดกับฝั่งนี้เนี่ยก็จะเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ สอง ตัวนี้ลบกันก็จะได้เท่านี้นะ ก็จะให้อันเนี้ยเป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ให้อันเนี้ยเป็นสมการที่สอง ก็จะเห็นว่าถ้าเราเอา สอง สมการนี้มาลบกันเนี่ย สอง เอ หนึ่ง จะตัดกันได้นะ ก็ สิบเก้า ดี ลบ เก้า ดี เนี่ยจะเหลือ สิบ ดี แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด ลบกับ สี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเหลือ สามสิบ ก็ย้าย สิบ ไปหาร ก็จะได้ d เท่ากับ สาม นะ เอา d เท่ากับ สาม ไปแทนในนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ย้ายไปลบ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ย้าย สอง ไปหาร ก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด นะ ข้อนี้เขาถามผลบวก ห้าสิบห้า พจน์แรก ก็แทน n เท่ากับ ห้าสิบห้า ลงไปในสูตรนี้นะ แล้วก็ เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด แล้วก็ d เท่ากับ สาม ก็แทนลงไปก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สี่แปดสี่ศูนย์ นั่นเอง